สวัสดีครับ เก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับ คลิปนี้เป็นคลิปประกวดพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่พุทธศิลป์สุโขทัยนะครับมูลนิธิพลังบุญเป็นองค์ที่หมายเลข15แล้วครับ โดยองค์นี้จะแตกต่างกับองค์ที่14ก็คือจะเป็นลักษณะพระที่เป็นพิมพ์สุโขทัยนะครับใบหน้าทรงกลมออกวงรีนะครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันครับ องค์นี้นะครับ หลายคนชอบพระทรงนี้นะครับ ก็คือเป็นพิมพ์ใหญ่สุโขทัยใบหน้านะครับ เป็นลักษณะผลมะตูมด้วยนะครับ เกศทะลุซุ้มเลย ซุ้มไม่สมมาตรแต่ว่าซุ้มเนี่ยจะค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็คุณสมบัติที่เหมือนกันคือฐานเขียงนะครับ มีร่องรางน้ำตื้นๆบริเวณนี้สอบตรงนะครับ ตรงนี้เฉียงขึ้นนะครับ พระลักษณะพิมพ์เนี่ยจะเห็นแข้งสันเนี่ยชัดเจน เป็นคุณสมบัติการแกะแม่พิมพ์นะครับ ข้อเท้าซ้ายเนี่ยอยู่เหนือเข่าขวานะครับ กรอบกระจกก็จะลงมาอยู่ในตำแหน่งสัดส่วน golden ratio นะครับ หมายความว่าที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ถ้าตัดจากตรงนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยพิมพ์เนี้ย ตอบข้อสงสัยได้นะครับของคนที่มองว่าเอ๊ะทำไมกรอบกระจกถึงตัดลงมาไม่เท่ากันนะครับ อันนี้นะครับเราก็นำองค์พระมาดูใกล้ๆบ้างนะครับ องค์พระเนี่ยเป็นลักษณะขาว หนึกแกร่งเช่นเดียวกันนะครับ ขาว แกร่งเลยนะครับ ด้านหลังค่อนข้างเรียบนะครับ แล้วก็จะมีรอยเงี้ยนะครับ เหมือนรอยหนอนด้นเนี่ยครับใหญ่ๆ คือกลุ่มเนี้ยที่เป็นหนึกแกร่งนะครับ ไม่เจอบริเวณนี้แบบผิวสังขยา ก็จะมีรอยหนอนด้นหรือรอยปูไต่อันนี้เป็นคุณสมบัติของ เนื้อนี้นะครับในมาตรฐาน PSDA ของเรานะครับ ส่วนซุ้มนะครับ องค์นี้เป็นลักษณะแบบผ้าซุ้มนะครับ ผ้าซุ้มเหมือนกันนะครับโค้งขึ้นนะครับใบหน้าเนี่ยออกเป็นลักษณะผลมะตูมด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆนะครับพระที่เป็นพิมพ์สุโขทัยในการประกวดครั้งนี้เนี่ยถ้ามีใบหน้าลักษณะผลมะตูมและวงรีนะครับ ก็คือสุโขทัยปกติ และพิษณุโลกเนี่ยเราขอจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ แล้วก็ชายจีวรนะครับ เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ แข้งสันนี่ชัดเจนมากนะครับ ผิวเป็นลักษณะผิวขาวนะครับ หลายคนชอบลักษณะแนวนี้การตัดกรอบค่อนข้างจะเรียบนะครับ ค่อนข้างจะเรียบ เป็นลักษณะพระยุคปลายแล้วนะครับ ซึ่งพระองค์นี้นี่ก็ผ่านมาตรฐานเช่นเดียวกันนะครับ ก่อนที่จะประกวดนะครับ ต้องตรวจมาตรฐานมาให้หมดแล้วนะครับ ของเรา PSDA องค์นี้นะครับเป็นพระลักษณะหนึกแกร่งนะครับ เวลาเราดูเนี่ยผิวก็จะมีความมันเงา แต่ว่าจะไม่ได้แตกลายสังคโลกนะครับ ด้านหลังเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือบริเวณผนังเนี่ย เป็นผิวสังขยานะครับนี่มีหินดินหยกเขียวอยู่ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นคุณสมบัติที่หายากนะครับ ไม่มีไม่เป็นไรแต่ถ้ามีก็ดีนะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือลักษณะผิวสังขยา แล้วมีพระซุ้มกอกำแพงเพชรอยู่แล้ว คราวนี้เรามาดูที่องค์พระบ้างนะครับ เนื้อเนี่ยเห็นไหมครับ ก็คือจะดูหนึกนะครับ จะดูหนึกแต่ว่าดูนุ่มตาใช้คำนี้นะครับแต่แกร่งนะครับ เราเรียกว่าหนึกแกร่ง และผิวเนี่ยมีลักษณะของความมันวาวของผลึกอยู่ด้วยนะครับ ให้ดูนะครับ ความมันวาวของผลึก ชัดเจนนะครับแล้วก็บริเวณนะครับพระเนี่ยมีการยุบขดอยู่แล้วนะครับแข้งสันเนี่ยเห็นข้อเท้าขึ้นมาชัดเจนเลยนะครับเนี่ยนะครับ เป็นมีเขาเรียกว่ามีมิติให้เห็นได้อย่างชัดนะครับ ส่วนองค์พระในฐานเขียงนะครับก็มีร่องรางน้ำเนี่ยดูผิวนะครับ เราดูเนี่ยจะออกขาวนะครับ ถ้าซูมใกล้ๆเนี่ยเกือบจะเป็นขาวงาช้างแล้วนะครับแต่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มแตกลายสังคโลกซึ่งอยู่คนละกลุ่มกันนะครับกลุ่มเนี้ย หนึกแกร่งแต่ว่าเนื้อเนี่ยจะไม่แตกลายสังคโลกนะครับจะมีกลุ่มที่เป็นรอยหดชัดเจนนะครับส่วนด้านหลังนะครับก็ จะมีลักษณะของ ที่เหมือนรอยหนอนด้นนะครับก็คือจะใหญ่หน่อยนะครับเนี่ยรอยแตกต่างๆนะครับ แล้วก็มีจุดที่เป็นผิวสังขยาด้วย ซึ่งก็ถือว่ามีความสวยงามแล้วก็เกิดจากการขดกันของเนื้อนะครับที่มีอยู่ในองค์พระนะครับ ดูด้านหน้านะครับให้ดูบริเวณซุ้มก็จะเห็นลักษณะเนี่ยแม้แต่พระเกศก็สวยงามนะครับมีการยุบขดต้องถือว่าหลายท่านที่ส่งมารอบนี้นะครับก็คัดพระสวยของตัวเองมาเลยนะครับและบริเวณขอบขึ้นไปเนี่ยนะครับมีรอยหดเหี่ยวอยู่ด้วยนะครับ ดูไปแล้วนะครับเนื้อขาวเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเนื้อที่พระธรรมถาวรพูดถึงนะครับแล้วก็มีเขียนในตำราชัดเจนนะครับว่ามีขาวลักษณะไหนบ้างนะครับนี่เป็นเนื้อหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับชมแล้ว แชร์นะครับแล้วก็บอกต่อจากนั้นโหลดที่ใต้คลิปนะครับเพื่อที่จะไปลงคะแนนให้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ